เว้นช่วงไปนานนะครับ แต่ว่าเราก็ยังกลับมาแกะลังกันอยู่สำหรับคราวนี้ก็คือคราวของลัง F สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะมีรถเด็ดไหม มาดูกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เปิดมาคันแรกนะครับ Rapid Pulse เป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะครับ ไม่ได้มีต้นแบบจากรถจริง ก็เป็นสไตล์คล้ายๆกับรถพยาบาลนะ แล้วคันนี้อยู่ในซีรีส์ Hot Wheels Red Race ด้วยนะครับ หลังๆเขาก็ทำรถจากซีรีส์ Hot Wheels Red Race ออกมาเยอะนะ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับ จาก Hot Wheels Red Race อีกเช่นเดียวกัน มีโลโก้ตรงนี้นะ Futurismo นะครับ รถสไตล์อนาคตนะ สีเงินเท่ดีนะ ผมชอบสีของคันนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นรถที่เหมือนกับกระสวยอวกาศเหรอ หรือมันเป็นรถไฟ โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ รถไอพ่นมั้งนะ จาก Hot Wheels Red Race อีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีคันนี้เหมือนรถของเล่นเลยนะ ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าอันนี้ Morgan Super Three นะ รถสามล้อที่มีอยู่จริงนะครับ จากผู้ผลิตรถอังกฤษนะครับ ชื่อว่าบริษัท Morgan นะ ก็แปลกดีนะ อู้คันนี้สวยควรได้ สาม นิ้วนะครับ Corvette Gas Monkey Garage นะ คันนี้เป็นรถ Corvette ที่ถูกนำมาโมนะครับ ทำออกมาสวยเลยทีเดียวนะ คนที่โมก็คือ Gas Monkey นะครับ โอ้โห สุดดีคันนี้ แล้วก็ ที วี Series Batmobile นะครับ คันนี้ออกมาเป็นสีเทาๆนะ สี original น่าจะเป็นสีดำนะครับ แต่อันนี้เป็นสีเทาๆก็แปลกตาหน่อย อ่ะรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองพันสอง นะ ตรงนี้มีรอย ตอนแรกผมนึกว่าถลอก เออจริงๆไม่ใช่เป็นการออกแบบนะครับ เป็นคลิปเงินบนรถนะ ออกมากับชุด เซเวนตี้ and ไนน์ตี้ นะครับ รถยุคปี เจ็ดสิบ กับ เก้าสิบ อ่ะ ก็ดูเด็ดดูเจ๋งดี แล้วก็ Custom Cadillac นะครับ สีน้ำเงิน อันนี้ก็สวยดีใช้ได้นะ กับชุด Rod Squad นะครับ แล้วก็รถ เอฟ วัน อีกคันมาแล้วนะครับ William Racing นะ รถใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อย่างที่รู้กันว่า Hot Wheels เพิ่งกลับมาทำ เอฟ วัน ตอนนี้นะครับ เนี่ย Formula วัน เขียนอยู่ตรงนี้นะครับ คันที่สองถัดจากกระทิงแดงนะ ก็ดูดีเช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้ Chevy Impala นะครับ คันต่อไปอันนี้มากับซีรีส์ Hot Wheels Race Race อีกแล้วนะ Alpha Pursuit นะครับ รถสไตล์รถตำรวจ นี่ เท่ๆนะครับ แต่ Hot Wheels ออกแบบเองนะ แล้วก็ต่อไปเป็นขวัญใจสายรางนะครับ Sound Shaker ไม่รู้คันนี้จะลงรางดีเหมือนกับคันก่อนๆหน้านี้ไหมนะครับ แต่ Hot Wheels กลับมาทำแล้วนะ ใครมีก็ต้องลองไปลงรางดูนะครับ ว่าเป็นยังไงเร็วไหม แล้วก็มีคันนี้ Roger Dodger สองจุดศูนย์ นะครับ รถสไตล์ อี วี นะ รถไฟฟ้านั่นเองนะครับ เมื่อก่อน Hot Wheels เคยทำ Roger Dodger ออกมาเลยก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ แล้วก็เป็น Skull Shaker นะครับ รถที่มีคนขับแล้วมันเขย่าหัวได้ก็เลยชื่อว่า Skull Shaker นะ รถที่ขับเหมือนกับ Bone Shaker รถคลาสสิกของ Hot Wheels นะครับ แต่ว่าเป็นสไตล์รถการ์ตูนนะ หดสั้นลงนะครับ อ่ารถขนนมนะ คันนี้ชื่อว่า Monster Dairy Delivery นะครับ รถส่งนมที่แบบปรับเป็นล้อใหญ่นะ แล้วคันก็ใหญ่มากเลยนะครับ Tesla Model S Plaid นะ คันนี้สีขาวนะครับ เป็นสีที่สองนะ แล้วก็มีรถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ Slide Burner นะ รถใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สีชมพูเนี้ยมันสีเดียวกับ Beach Bomb รถคลาสสิกของ Hot Wheels นี่นานะ สวยเลยทีเดียว แล้วก็ Audi Avant นะครับ อาร์ เอส สอง นะอู้อันนี้ไฟหน้าไฟท้ายมาครบนะครับ สวยสวย Deora ทรี นะครับ รถสไตล์ Deora ทู แต่ว่าตัดมาเป็นเปิดประทุนนะ คันนี้สีแดงขาวนะครับ โอ้ คันนี้ก็ดูดีนะเนี่ย Range Rover Velar นะครับ รถสไตล์ เอส ยู วี จาก Range Rover โอ้โห ไฟหน้าไฟท้ายมาครบนะครับ สำหรับสายเก็บรถนี่น่าเก็บเลยนะ Alpha Pursuit รถตำรวจคันที่สองนะครับ แล้วก็ อู้ อันนี้ต้องได้ สาม นิ้วแล้วนะ Honda Civic Type R สีแดงนะครับ ชุด Then and Now ไม่รู้จะไปจับคู่กับคันไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็น Honda Civic เหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้นะ เป็นรถที่อยู่ในชุด Hot Wheels Ride On นะครับ ก็คือถ้าเรามี figure จาก Hot Wheels เนี่ย เราจะสามารถเอามาขับรถอันนี้ได้นะวางได้สองตำแหน่งนะครับ Power Wheels Dune Racer นะครับ ชื่อของรถคันนี้นะ รถสไตล์ลุยทะเลทรายนะครับ แล้วก็ Dodge Challenger ชุด Muscle Mania ทำออกมาสวยอีกแล้วนะครับ รายละเอียดดีมากนะ รอบคันนะครับ โอ้โห สวยสมกับชุด Muscle Mania เลยนะ คันต่อไปคันนี้คือ Treasure Hunt นะครับ เป็น Honda City Turbo ทู นะครับ ก็มีลูกไฟสีเงินอยู่หลังแพ็คนะ แต่มันแน่นหน่อยแล้วก็ลูกไฟอยู่หน้ากระโปรงรถนะครับ ฝากระโปรงหน้าประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากได้ Treasure Hunt ก็ต้องเป็นคันนี้นะครับ น่าจะหายาก อ่าคันต่อไปชื่อว่า อาร์ ดี ศูนย์หก นะครับ ก็จะเป็นรถที่ออกแบบโดย Hot Wheels แต่ผมว่าคันนี้น่าจะลงรางดีนะ ดูมันหนักๆหน่อยนะครับ Max Steel นะครับ คันนี้ก็เป็นรถ Hot Rod เปิดประทุนนะครับ เท่ๆอีกคันหนึ่ง แล้วก็ Slide Kick นะ รถคันนี้สไลด์ออกด้านข้างได้นะครับ มีความพิเศษซ่อนอยู่ตรงนี้นะ หลังแพ็คเขาบอกอยู่ฮะ ผลักออกมาก็มันจะออกมาเป็นเหมือนกับที่นั่งข้างๆนะ ในรูปเขามีคนนั่งด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้แถมมากับคันนี้นะครับ Mazda Auto Sam นะ คันนี้ก็ชนะการแข่งขัน Hot Wheels Legend Tour นะครับ เมื่อประมาณ สอง ปีก่อนมั้ง แล้วเขาก็เอามาทำเป็นรถนะครับ อันนี้เป็นสีใหม่ออกมาแล้วนะ แล้วก็แฟนๆ Snoopy นะครับ มีรถ Snoopy ออกมาปีนี้นะ ชุด Hot Wheels Screen Time นะครับ ไปหาเก็บกันได้ แล้วก็โอ้ รถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ Koenigsegg Jesko สีเหลือง โอ้โห รถสไตล์ hypercar ของ Koenigsegg นะครับ สวยมากเลยนะ อ่าแล้วก็มี Flipping Fast นะครับ รถที่มีความพิเศษตรงที่มันหมุนได้รอบคันนะ เราสามารถแบบว่าเล่นเป็น Spin Fidget ได้นะครับ จับแล้วหมุนไปรอบๆได้นะ แล้วก็ Max Steel คันที่สองนะครับ อ่าเหลืออีกสองคัน Tesla Model S Plaid คันที่สองนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น Ford Mustang Coupe นะครับ อ่า ครบแล้ว สามสิบหก คันแรกนะครับ เหลืออีก สามสิบหก คัน Super Treasure Hunt จะมาไหม ไม่รู้ แต่คันเด็ดคือคันนี้ Optimus Prime นะ เขาเคยออก Bumblebee มานะครับ ในชุด Transformer แต่อันนี้เป็น Optimus Prime เพิ่งออกมาปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมีแกะให้ดูนะ รอติดตามเร็วๆนี้ที่ช่องเรานี่แหละนะครับสำหรับคันนี้สวยมากนะ นี่มีตรา Optimus Prime อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เอ้ยขออภัยตรา Transformer แล้วไม่ได้มีคันเดียวมาสองคันนี่แกะให้ดูเลยนะ เพราะว่ามันเด่นมากนะครับสำหรับ Optimus Prime นะ เด็ดเด็ดเด็ดนะ รถใหม่คันนะครับ ชื่อว่า Long Block นะ รถใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เมื่อก่อนมีรถชื่อ Small Block ออกมา แล้วก็อันนี้คู่กันฮะ Long Block เนาะคันเมื่อกี้เล็ก คันนี้ยาวนะครับ อ่า แล้วก็เป็นคันนี้ครับ Ford Escort นะครับ สไตล์แรลลี่นะ มีเบอร์ สิบเจ็ด ติดรถด้วย แล้วก็รถโซลาร์เซลล์นะครับ Hot Wheels Formula Solar นะ ฉลอง Earth Day ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ก็ลงรางดีนะ ได้ข่าวมาว่านะครับ Aston Martin ดี บี สี่ จี ที นะครับ High Speed Edition สวยทีเดียว ผมว่ามีตรา Aston Martin ก็เท่แล้วนะ โอ้โห อันนี้แบบว่าเท่มาก สวยมากนะครับ โอ้น่าเก็บ น่าเก็บ แล้วก็ โอ้อันนี้คือ Super Treasure Hunt ประจำลังนี้นะครับ Jeep Gladiator แต่คันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ น่าเสียดายนะ ไม่มีลูกไฟสีทองอยู่ข้างหลังนะครับ มามาให้ลุ้นอีกสักคันดีไหม แล้วก็มี Chevy Supervolt นะ รถไฟฟ้าจาก Chevy นะครับ สีเขียวนะ ก็เป็นรถใหม่สไตล์รถไฟฟ้านะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สองพันสอง อีกหนึ่งคันนะ แล้วก็อันนี้เป็น อาร์ ดี ศูนย์หก อีกหนึ่งคันนะครับ ออกแบบโดย Hot Wheels เองนะ แล้วก็ Batman คันที่สองนะครับ ของลังนี้ คันต่อไป Pixel Shaker นะครับ รถสไตล์แบบเป็นพิกเซลเป็นจุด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 เลยนะ โอ้โห ผมชอบนะ คันนี้ก็อยู่ในชุด Hot Wheels Ride On นะครับ ก็คือถ้ามี figure เนี่ยก็ให้มาเกาะตามรถได้นะ เอาตัวเลโก้มาเล่นก็ได้นะครับ ผมเคยทำ Power Rocket คันที่สองนะครับ แล้วก็ Chevy ซี สิบ นะ อันนี้ก็เป็นรถกระบะคันใหญ่ๆจาก Chevy นะครับ เท่ดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับสายกระบะนะครับ แบทแมนคันที่สามนะ มีมาสามคันต่อหนึ่งลังนะครับ แล้วก็ Dodge Dart นะ สีม่วงสวยเลยทีเดียวนะครับ Koenigsegg Jesko คันที่สองนะครับ อ้าว แล้วก็มีอะไรอีก ขอรถใหม่เยอะๆหน่อย อ่า คันนี้ก็คือ Ford Bronco นะครับ สีเหลืองสดใส เอ้ย ลายสวยด้วยคันนี้นะ ใช้ได้ใช้ได้ อ่า แล้วก็ โอ้ ถูกใจนะ Williams Racing คันที่สองนะครับ รถ เอฟ วัน แล้วก็มี Chevy Blazer Custom นะครับ รถกระบะคันใหญ่อีกแล้ว แล้วก็ Custom Gear อี วี ลายการ์ตูนด้วยนะ เฮ้ย ดูเจ๋งอะ่ะ ไม่รู้เป็นมังงะหรือมังฮวานะฮะ เพราะว่ารถเกียร์เป็นรถเกาหลีนะ อ่ะ แล้วก็มี Chevy Impala คันที่สองนะครับ ของลังนี้ โอ้ เหลืออะไรอีกมั่งนี่ Flipping Fast คันที่สองนะครับ แล้วก็ไปกันเร็วๆเลย โอ้ Hotto Otto นะครับ รถใหม่ปีสองพันยี่สิบห้านะ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่มันมีเบอร์อยู่บนรถด้วยนะครับ คันนี้เป็นเบอร์ หกสิบเจ็ด นะ ที่อยู่บนรถนะครับ โฮโตรอตโต อันนี้จริงๆเขาออกมาทุกปีเป็นซีรีส์เดียวกันนี้นะครับ เอามาต่อกันได้นะ แล้วก็รถฟูชิอีกหนึ่งคันนะครับ มีอะไรอีก อ่ะ Slightburn อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็คันนี้คือ Ford Mustang ของปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ อืม ก็น่ารักดีนะ แต่ว่าไม่มีไฟท้าย น่าเสียดายนิดหน่อยนะ อ่า ไปสองคัน แล้วก็ Aston Martin อีกคันหนึ่งนะครับ คันที่สองนะ แล้วก็มีรถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ชื่อว่า Drift Ender นะครับ เหมือนสไตล์คล้ายๆกับรถพยาบาล แต่ว่ามันเป็นรถพยาบาลที่ Drift เอากับ Hot Wheels สินะ เพิ่งออกปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ รถใหม่ รถใหม่ แล้วก็มี จี เอ็ม ซี Cyclone นะครับ รถกระบะจาก จี เอ็ม ซี เท่ดีนะ สีม่วง ดูเข้มแข็งมากเลยนะครับ แล้วก็ อู้ Nissan Skyline สองพัน จี ที อาร์ Liberty Walk นะครับ แม่สไตล์รถการ์ตูน น่ารักนะ สีใหม่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มี Ford Mustang Coupe นะครับ คันที่สองนะ โอ้ สี่คันสุดท้าย ใครอยากเห็นอะไรอีกนะครับ Ford Escort นะ อืม Slide Kick นะครับ คันที่สอง ที่เหลือน่าจะเป็นรถคันที่สองหมดเลยนะ อันนี้เราเจอกันไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกสองคันก็คือ จี เอ็ม ซี Cyclo นะครับ กับ Honda Civic Type R คันที่สองนะ อ่ะ หมดแล้วครับ ลัง F สองพันยี่สิบห้า ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook Page ชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ